สวัสดีค่ะหนูชื่อปริชญา มหัคฆพงศ์ค่ะ ชื่อเล่นว่าแพร กำลังตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ ชั้นปีที่สอง สาขาวิชาการโฆษณาค่ะ ถ้าถามถึง My Idol ว่า My Idol ของหนูคือใคร หนูก็คงตอบว่า เป็นตัวเองค่ะ เพราะว่าหนูคิดว่าการเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดแล้ว แล้วก็ ไอดอลเป็นเพียงแค่เหมือน แรงขับเคลื่อนนะคะ สุดท้ายการที่เราจะทำอะไรมันก็คือขึ้นอยู่กับตัวเราเอง แล้วก็ การที่แต่ละคนมีดาราที่ชื่นชอบ หรือสิ่งที่เรียกว่าไอดอลอะค่ะ ก็คือ มันก็คือการแสดงความเป็นตัวตนของตัวเอง อย่างบางคนที่แบบ ชอบเครื่องสำอาง เขาก็ก็มักจะมีไอดอลเป็นแพรรี่พายเป็นโมเม คนที่ชอบเตะฟุตบอล ก็มักจะมีไอดอลเป็น นักฟุตบอลระดับโลกเจอหลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือการแสดงความเป็นตัวตนของตัวเองอะค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นตัวเองดีที่สุดแล้ว หนูก็จะเปิดเรื่องว่า เป็นถนนนะคะ แล้วก็ทุกคนก็ เอ่อจะเป็นภาพแบบเทาๆหน่อย ทุกคนจะเดินไปในทางเดียวกัน ไปในทางขวา ส่วนหนูจะแยกเดินไปอีกทางหนึ่ง ซึ่งหนูจะอยู่ข้างหลัง หนูจะแสดงสื่อเพื่อสื่อให้เห็นว่า เออ หนูอยู่ข้างหลังนะ แต่ว่าการที่หนูเดินไปอีกทางอะมันแบบทำให้หนูแตกต่าง แล้วเอ่อตัวของเอ่อตัวของหนู เปรียบเป็นตัวหนูเนี่ย จะคือจะแบบมีสีสันหน่อย แล้วคือพอหนูเดินแยกไปอีกทาง ทุกคนเดินไปที่ถนนใหญ่ตามทางทางที่ให้ไว้ หนูเดินเข้าไปในตรอก แล้วหนูเดินไปเรื่อยเนี่ย หนูจะไปพบกับ เมืองใหม่ๆอะค่ะ เมืองที่แบบเออมีอะไรแปลกตาได้เรียนรู้อะไรมากขึ้น ส่วนคนอื่นอะก็จะยังอยู่บนถนนทางเดิมโลกเดิมที่แบบเขาคุ้นเคยกันนะคะ ก็คือแบบสุดท้ายก็คือแบบจะสรุปว่าการเป็นตัวเองดีที่สุดแล้ว แล้วก็ ไอดอลเป็นแบบเพียงแค่ เหมือนแรงขับเคลื่อนแรงบันดาลใจให้เราแบบ ให้เราจะทำเราจะทำหรือไม่ทำสุดท้ายมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองมากกว่าค่ะ ก็เลยคิดว่าไอดอลคือตัวเราค่ะ ขอบคุณค่ะ